สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงวันสุดท้ายของเดือนกันยายน แล้วก็กำลังจะก้าวย่างเข้าสู่เดือนตุลาคม 2568 ก็ขอพูดคุย เรื่องราวเกี่ยวกับโลกกว้างสักนิดนะครับ นั่นก็คือ พฤติกรรมต่างๆ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะการพูดจาแบบโผงผาง แล้วก็การมีมาตรการ ทางด้านการค้า โดยเฉพาะการขึ้นภาษีศุลกากรต่อสินค้าที่นำเข้าจากทั่วโลก เข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา อย่างไม่เกรงอกเกรงใจ ไม่ให้เกียรติ ไม่รักษาน้ำใจ ไม่ถนอมความเป็นพันธมิตรแต่อย่างไร เป็นการดำเนินการแบบ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มากด้วยอัตตา แล้วก็ความหลงไหลหลงลืม ในอำนาจ แสนยานุภาพทางทหารแสนยานุภาพทางด้านเศรษฐกิจของตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง ไม่รักษามิตร นะครับ และในขณะเดียวก็กลับไปทำประโยชน์ให้กับศัตรู เพราะว่า สืบเนื่องมาจากพฤติกรรมต่างๆของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ย มันได้สร้างความยากลำบากและความปั่นป่วนให้กับมิตรประเทศทั้งหมด จะเป็นประเทศในยุโรปตะวันตก มหามิตรที่เอเชียแปซิฟิกเช่นไต้หวัน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ แม้กระทั่งประเทศไทย แล้วก็ประเทศอินเดีย ต่างๆนานาเหล่านี้ แต่เมื่อเขาเจอกับ การพูดจาที่โผงผางไม่เกรงอกเกรงใจไม่ให้เกียรติกัน แล้วก็ขึ้นภาษีศุลกากร แล้วใครที่ทำอะไรที่เขาไม่พอใจ เขาก็จะมีมาตรการคว่ำบาตร เป็นการลงโทษ แทนที่จะพูดจากัน นะครับ เจรจาต่อรองหาทางออกร่วมกัน ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ก็ใช้วิธีเดียวคือด่าทอแล้วก็ทุบโต๊ะ ว่าฉันจะเอาอย่างนี้ มันก็เลยทำให้มิตรประเทศทั้งหลายนั้น เจ็บแค้น ไม่กล้าพูด แต่เขาก็ไม่อยู่นิ่งเฉย และในการนี้เนี่ย เขาก็กลับมาทบทวน ว่าเขาจะหาทางออกอย่างไร แล้วหลายๆประเทศ นะครับโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ในระดับกลาง เช่นอินเดียก็เริ่มที่จะไปกลับปรับความสัมพันธ์กับจีนเพราะทั้งที่มีปัญหาเรื่อง ข้อพิพาททางเขตแดนแถวเทือกภูเขาหิมาลัย ใช่ไหมฮะทุกคนก็พยายามที่จะปรับ ท่าทีใครที่เคยเป็นศัตรูเป็นอริต่อกัน ก็เริ่มที่จะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ถนนทุกสายส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยที่จีนไม่ต้องออกแรงอะไรเลย มิตรประเทศ ประเทศที่กึ่งมิตรกึ่งศัตรู ประเทศที่ไม่เคย ให้ความสนใจกับจีน ก็เริ่มหันกลับไปมองจีน มันก็เลยทำให้สถานะ เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของจีนมันดีขึ้นโดยปริยาย ไม่ใช่เป็นผลงานของผู้นำจีนที่ต้องออกไปหามิตรหาเพื่อนฝูงหาอะไรต่างๆโลกถนนต่างๆก็วิ่งเข้ามาหาจีนกันเพราะทุกคนเขาหนี ถนนที่วิ่งสู่กรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา เพราะเขาทนสภาพกับพฤติกรรม ความไม่มีน้ำใจ ความไม่เกรงอกเกรงใจความไม่ให้เกียรติของประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ เมื่ออเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำตัวที่ไม่งดงาม หรือพูดกันง่ายๆก็ทำไมถึงเลวลง มันก็เลยทำให้คู่อริของสหรัฐอเมริกาคือจีนดูดีขึ้นโดยปริยาย ก็เท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทำตัวไม่ดีงาม มันก็ช่วยเสริมสถานะศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ แล้วก็โอกาสของจีน โดยปริยาย ก็เท่ากับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เป็นผู้ที่เสริมสร้าง ประเทศจีน โดยที่เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่เขาอาจจะเริ่มตระหนักแล้ว ถ้าเกิดเขาตระหนักแล้ว เขาก็ต้องเริ่มที่จะพิจารณาตัวเอง ก็ต้องปรับกระบวนยุทธ ว่าที่ดำเนิน นโยบายต่างประเทศมาแบบข้าไปแต่ผู้เดียว ทุกคนต้องเข้าแถวฟังข้าแต่ผู้เดียวนั้น มันก็จะไปไม่รอดแล้ว ก็หวังว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ จะได้สติ แล้วก็หวังด้วยว่า นักการเมืองอาวุโสต่างๆของอเมริกาทั้งพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครต แล้วก็แวดวงธุรกิจระดับสูง แวดวงนักวิชาการแวดวงสื่อที่มีชื่อเสียง จะช่วยกันออกมาพูด ทักท้วง ให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ตั้งสติ แล้วก็ทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี ของสังคมโลก ก็ขอเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณมากครับ